รู้สึกว่ามันเป็น High End Luxury นะครับ เป็นรถไฟฟ้าที่เป็นพรีเมียม ผมดูหลาย ๆ แบรนด์ครับ แต่ผมฝันถึง ZEEKR ผมก็เลยซื้อ ZEEKR ครับ ก็ลองเลือกดูดี ๆ ว่าชอบแบบไหน แต่แบบผมเนี่ยชอบแบบ ZEEKR ซึ่ง ZEEKR Primus ตอบโจทย์นะครับ การที่รถมันพรีเมียมและ Luxury แล้ว การดูแลก็พรีเมียมและ Luxury เหมือนกัน ครับสวัสดีครับกวินนิโคลัสดูวาลนะครับ เป็นนักร้องศิลปิน แล้วก็เป็น influ ในด้านครอบครัว จริงๆ ผมรู้สึกว่าผมเลือกZEEKR 009 เพราะว่ารู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับครอบครัวของผม มันเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นพรีเมียม luxury แล้วก็มันตอบโจทย์ในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็น CEO ไม่ว่าจะเป็น influ หรือว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่พัทยาอย่างเงี้ย มันสามารถทำได้และสะดวกและค่อนข้างที่จะล้ำมากๆ ในด้านรถไฟฟ้า คือเหตุผลที่อยากใช้รถไฟฟ้าก็คือประหยัดก็คิดว่าถ้าจะเป็นรถครอบครัวก็ต้องเป็น ZEEKR 009 ผมรู้สึกว่ามันล้ำมากๆ มันค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นรถของอนาคต คือไม่ว่าจะเป็นการปรับแอร์หรือว่ามีการนวดที่อยู่เบาะหลัง หรือว่าการปรับทุกสถานการณ์มันสามารถที่จะปรับได้จากหน้าจอที่มันอยู่ข้างหน้า หน้าจอก็หน้าจออัจฉริยะด้วยนะครับ คือโดยเฉพาะที่เราเปลี่ยนมาจากรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้าเรารู้เลยว่าความล้ำมันแตกต่างกันมากเลย คือมันน่าจะเป็นรถครอบครัวเลยแหละครับ เพราะว่าผมซื้อให้เฮียไซอันบูนี่แหละ เดี๋ยววันนี้จะไปรับลูกด้วยรถคันนี้ด้วยครับเขาน่าจะดีใจ รู้สึกว่ามันเป็น High End Luxury นะครับ เป็นรถไฟฟ้าที่เป็นพรีเมียม ผมดูหลาย ๆ แบรนด์ครับ แต่ผมฝันถึง ZEEKR ผมก็เลยซื้อ ZEEKR ครับ ใช่ครับ รอรถวันนี้มา 3 วันแล้ว นอนไม่หลับ อยากขับรถไฟฟ้าครับ ผมประทับใจในตัวพนักงานครับ คือไม่ว่าผมจะเจอปัญหาอะไร แม้กระทั่งขายรถจนถึงขายรถเสร็จ เขาก็ดูแลผมทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่เซลล์ที่ดูแลผมก็จะมีหัวหน้าเซลล์ด้วยที่เขาเข้ามาดูแล คือผมพูดว่ายังไงดีปกติเวลาแบบเซลล์ขายรถอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างวิ่งเข้าหา สมมุติถ้าผมเดินเข้าไปกับครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่เป็นเซลล์ให้ผมคือชื่อจริงนะเขาก็ค่อยๆเดินเข้ามาแล้วก็ค่อยๆคุยเหมือน คุยเป็นเพื่อนมากกว่าที่จะแบบเป็นเซลล์ขายรถ ก็อยากจะแนะนำให้คน เวลาเลือกรถมันก็ต้องตัดสินใจหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างใช่ไหมครับ ก็ลองเลือกดูดี ๆ ว่าชอบแบบไหน แต่แบบผมเนี่ยชอบแบบ ZEEKR ซึ่ง ZEEKR Primus ตอบโจทย์นะครับ การที่รถมันพรีเมียมและ Luxury แล้ว การดูแลก็พรีเมียมและ Luxury เหมือนกัน เรื่องรถต้องให้ Primus ดูแล